อ๋อวันนี้ลูกค้าอยากได้ปุ่ม push start ผมไม่รู้ จะ wiring สายไฟยังไง แล้วก็มันมีคู่มืออยู่นะครับ คู่มืออยู่ผมกลัวลูกค้าจะไปต่อกันไม่ได้ ต่อกันไม่ถูก นะครับ ต่อกันไม่ได้ ต่อกันไม่ถูก ต่อไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับ สายไฟมันมีทั้งหมด5เส้นนะครับ6เส้น นะครับ แค่สวิตช์คอกุญแจเนี่ย มันมีทั้งหมด6เส้นนะ ต่อผิดมารถมันก็สตาร์ทติด แต่อาจจะไม่ติดนะครับ ผมก็เลยพยายามทำให้ นะครับ พยายามทำให้ก็ไปถึงก็ไปเสียบได้เลยนะ ดึงจากคอกุญแจมา ก็ไปเสียบได้เลย นะครับ ไปเสียบคอปุ๊บได้เลยนี่ เสียบได้เลยนะครับ เสียบก็ใส่กราว ก็ลงโครงรถนะครับ ก็ที่เหลือ มันก็สตาร์ทติดได้แล้วไม่มีอะไรแล้วครับ เนี่ย ปุ่ม push start ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเบรก นะครับเบรกเวลาเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับเส้นสีขาวนะครับ เราไปต่อกับเส้นสีเขียวนะครับ แค่นั้นเองครับก็สตาร์ทติดแล้ว แล้วก็สาย central lock สาย central lock ก็สีแดง สีแดง แดงเขียวนะครับปลดล็อกคลายล็อกก็เอาจากหลังรีเลย์เดี๋ยวผมจะส่งรูปวิดีโอไปให้ดูนะครับ รูปให้ดูว่าเอาเส้นไหนนะครับ ผมมีรูปอยู่แล้ว ครับสองเส้นนี้ นะครับปลดล็อกคลายล็อกเอาจากหลังรีเลย์ ต้องถอดน็อตเบอร์12เบอร์12ตัวนี้หงายรีเลย์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟ อยากให้มีไฟก็ต่อสายไฟ2เส้นนี้ครับซ้ายขวาเส้นไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ชุดสายไฟไปให้ดูครับว่าปอกตรงไหน แต่ก็ถ้าหาง่ายๆก็ปอกจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสายปั๊มน้ำมัน เส้นสีน้ำตาลนะครับ เวลาสตาร์ทรีโมทด้วยระยะไกลจะไม่สตาร์ทซ้ำนะครับ แค่นี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูนะครับ ปลดล็อกก่อน อันนี้ผมไม่ได้ต่อเซเอา central lock นะ มันก็เลยไม่ได้ยิน ผมก็สตาร์ทรีโมทด้วยระยะไกล กดแช่ไว้แล้ว ติดแล้ว นะครับ ติดแล้ว แต่เครื่องมันดับ อันนี้รอบมันต่ำหน่อยนะครับ เครื่องมันดับ ก็ได้ประมาณนี้ ไปถึงก็ไปเสียบได้เลยนะครับ ไปเสียบได้เลย ก็สตาร์ทติดเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ รายละเอียดก็โทรสอบถามกันมานะครับ คุณลูกค้า อ่ะ wiring สาย ดึงนี่นะครับ ไปดึงคอกุญแจออกมา แล้วนี่เสียบ แล้วปลั๊กนี่เสียบนะครับ เสียบคอได้เลย ง่าย